จากที่สื่อต่างๆนะครับนำเสนอข่าวว่า กรมศิลป์ยืนยันขึ้นทะเบียนได้ห้าองค์พระพุทธรูปที่ครูบาไก่ขุดพบ แล้วก็บอกว่าอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของเลียนแบบที่ทำขึ้นใหม่ในยุคปัจจุบันนะครับ เฟซบุ๊ก ของไพวันวรรณบุตรนะครับก็ได้โพสต์ภาพที่แคปมาจากนักข่าวนะครับพิมพ์ข้อความว่าจบนะคะจะนำเสนอข่าวอะไรช่วยมีจรรยาบรรณกันด้วยถ้าเป็นแบบที่นักข่าวช่องเก้าบอกนั่นแปลว่าปลอมหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไว้ตาเถน อะไรก็มีแคปรูปมานะครับ ข่าวสดลงผิดครับคุณแพรรี่ผมเป็นนักข่าวช่องเก้าครับต้องบอกว่าข่าวลงคาดเคลื่อนครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าหมายถึงเศษภาชนะเหรียญกระสาบเงินปิงเงินลางพระพุทธรูปทั้งหมดเป็นสิ่งเทียมเลียนแบบโบราณห้าองค์ที่ว่ากรมศิลป์ไม่ได้ขึ้นทะเบียนแต่หมายถึงห้าองค์ที่เคยตรวจสอบไว้ตั้งแต่ปีห้าแปดเป็นศิลปวัตถุที่สร้างขึ้นในยุคปัจจุบันเลียนแบบโบราณวัตถุในยุคต่างๆ เป็นการขึ้นทะเบียนตรวจสอบเฉยๆครับ ไม่ใช่ลงทะเบียนว่าเป็นของโบราณ